สวัสดีพี่น้อง ลูกชายเอามาแล้ว ลูกชายเพิ่งถึงบ้านเมื่อกี้ นี่ อันนี้เป็นท้องปลา อันนี้ท้องปลาลัก อันนี้ก็ท้องปลาลัก ปลาลักมาจากแฟโรจ้ะ นี่ท้องปลาลัก ท้องปลาลัก นี่ อันนี้ท่อนหนึ่ง อันนี้ครึ่ง อันนี้ครึ่งตัว อันนี้ท่อนตัว นี่ จุดพริกอยู่นี่ จุดพริกอยู่นี่จังอ้อมจะมีตู้ใส่ไหมจุดพริกอยู่นี่ <laughs> ปลาลักทั้งตัวจุดพริกอยู่นี่ <laughs> นี่หัวโผล่มาแล้วนี่ ยังไม่หมด <laughs> นี่ก็ท้องปลาลัก <laughs> นี่ก็ปลาลัก จุกๆเลยรอบนี้เป็นสิบกีสิบสี่เห็นลูกชายบอกว่าทั้งหมดสี่สิบกิโล นี่ก็ปลาลัก อันนี้ก็ปลาลัก อันนี้น่าจะเป็นเนื้อ อันนี้ก็ปลาลักพี่น้องจ๋า อันนี้ก็ปลาลัก ส่วนอันนี้กุ้ง อันนี้ลูกชายบอกว่านึ่งมาแล้ว เดี๋ยวจะนึ่งมาอีกทีต้องรีบกิน ลูกชายบอกเพราะว่าเขานึ่งมาเมื่อคืน อืม อืม ปลาลัก ปลาลัก ปลาลักทั้งหมดอะสี่สิบกิโล เห็นนะลูกชายว่านะ แล้วก็ไอ้ลูกชายก็เอาไปบ้านหน่อยนึง ไม่ได้เอาไปเยอะหรอกดูปลาตัวบักเอกเทกเลยปลาทำไมตัวใหญ่แท้ตัวนี้สิบกว่าโลนี่วัด เห็นว่านะ เห็นลูกชายว่าสิบกว่าโลเนี่ยตัวเนี้ย อืม ตัวใหญ่มาก สิบกว่าโลเนี่ยตัวเนี้ยปลาดสิอืมขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณสำหรับปลาเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า ปลามาจากแฟโรค่ะพี่น้องค่ะอืมกินกินทั้งปีก็ไม่หมดค่ะ กินทั้งสองสามปีก็ไม่หมดค่ะพี่น้องค่ะตัวบักเอกเลย ตัวใหญ่มาก แล้วก็ไอ้นี่ก็น่าจะเป็นแบบครึ่งตัวนะเขาแล่เป็นแบบแล่เอาครึ่งตัวครึ่งตัวมาก็ในนี้ก็เท่ากับว่าเป็นตัวถ้าเป็นตัวก็หลายตัวอยู่นะพี่น้องนะ เพราะว่านี่ตัวหนึ่งไอ้นี่ก็เป็นแบบครึ่งตัว อันนี้ก็ครึ่งตัว อันนี้ก็ครึ่งตัวเนี่ยแล่มาครึ่งตัวครึ่งตัวทั้งนั้นเลย อันนี้ก็ครึ่งตัว ก็เท่ากับน้องอ้อมได้สองสามตัวเลยนะเนี่ย เออ ที่แล่มาครึ่งตัวครึ่งตัวเนี่ย ที่เฟโลก็ทำไอ้นี่ไงพี่น้องเขามีบริโรงงานทำปลาลักไง โรงงานทำปลา เออโรงงานทำปลาเขาก็เลยไอ้นี่ปลาดีต่อใจไหมพี่น้อง เออ ดีต่อใจไหมพี่น้อง เออ ดีต่อใจมากไอ้ลูกชายหิ้วมาให้ ฝั่งแม่ดองฝั่งนู้นก็ฝากมาให้ อืม ไปแล้วนะทุกคน น้องอ้อมต้องเตรียมตู้เย็นใส่ปลาค่ะพี่น้องค่ะ ตู้เย็นน้องอ้อมก็ พี่น้องดู ตู้เย็นน้องอ้อมก็แน่นเปรี้ยไปหมด แล้วน้องน้องอ้อมจะเอาปลาใส่ในไหนครับพี่น้อง ช่วยเช็คให้น้องอ้อมหน่อย น้องอ้อมจะเอาปลาใส่ในไหน <laughs> ตู้เย็นข้างนอกก็เต็มจ้า นี่จะพามาดูตู้เย็นข้างนอกนี่กระเป๋าใส่ปลามาเมื่อกี้ผึ่งไว้ก่อน <laughs> ให้ดูตู้เย็นข้างนอกจ้าพี่น้อง ฝนหยุดตกได้แล้ว นี่ตู้เย็นข้างนอกก็แน่นเปรี้ยค่ะพี่น้อง แล้วน้องอ้อมจะเอาปลาใส่ไหนๆล่ะนี่ ตายแล้วสาวดำเอ้ยไม่มีที่ใส่ปลาเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวน้องอ้อมต้องเคลียร์หาที่ใส่ปลาก่อนพี่น้องจ๋าไปแล้ว